สำหรับใครที่เก็บคริปโตเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้ายิ่งชอบใช้พวก on-chain app ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มหรือการเทรดเนี่ย ต้องลองเลย เอช เอ็ม เอ็กซ์ PerpDex ที่ทำให้เราสามารถเทรดได้หลากหลายกลยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็นการทำ Delta Neutral Hedging หรือแม้กระทั่งการเทรดฟิวเจอร์ โดยที่เงินของเราจะถูกเก็บไว้ในกระเป๋าของเราเอง แถมให้ประสบการณ์การเทรดที่ใกล้เคียงกับ Centralized Exchange มากที่สุดอีกด้วย แล้วก็ทางตอนนี้ เอช เอ็ม เอ็กซ์ ก็มีแคมเปญ Trade and Earn เพื่อรับรางวัลเป็นเหรียญพิษ แล้วก็ เอช เอ็ม เอ็กซ์ มูลค่ามากกว่า ห้า ล้านบาทต่อสัปดาห์
จี เอ็ม ครับเซอร์ โอ้โห พี่อยู่ลืมเปิดไมค์ครับ
อ้าว จี เอ็ม ครับ Abuzi
จี เอ็ม ครับ อ่า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยแล้วกัน
<chuckles> ครับ
<laughs> มาแบบไม่มี pattern เลยเหรอ
<laughs>
<laughs> อาจจะมีอยู่ อาจจะมีอยู่แต่แบบจำ pattern ไม่ได้ เออ
ก็ถือว่าด้นสดถือว่าแบบเป็นรายการที่คุยแบบ
ครับผม
feel เพื่อนๆแล้วกันคุยแบบเหมือนแลกเปลี่ยนความคิดกันใช่แล้วแบบคุยแบบ
เจอกันครับ
real ๆอ่ะคุยแบบ คือเหมือนเราคุยกันเอง discuss กันเองแบบณตอนนั้นเลยจริงๆอะไรเงี้ยแบบอาจจะแบบไม่ได้มีสคริปต์เป๊ะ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 มากแต่แบบก็โอเคเป็นรายการชิลๆเนาะเหมือนคุยกันเหมือนเล่าให้ฟังเราไป research อะไรมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังโอเคก็
นั่นแหละ
อันดับแรก
ซึ่งวันนี้
นะฮะ
ว่าพี่อยู่มีของมาฝากอีกแล้ว เอ้ย
นี่
<laughs> เป็นของที่
ก็ ครับ
ไม่รู้ฝากไหม ฝาก ฝากแล้วก็ของฝากแหละ แต่ว่า
<chuckles>
เราทุกคนก็ต้องไปพิจารณากันเอง
ใช่ครับ
ครับ คือพี่อยู่อาจจะไม่ได้บูลลิชมากเท่าไหร่นะ
เออก็
<laughs> เพราะพี่อยู่บูเหลือเกิน <laughs>
<laughs> ก็นิดนึงนิดนึงก็ <tsk> คือจากที่ดูก็โอเคมันคิดว่ามันน่าจะพอไปได้อยู่แต่แบบถามว่าผม bullish มากขนาดนั้นไหมผมก็อยู่ในระดับกลางๆแล้วกันเพราะผมก็มีความเป็น Ethereum Maxi อยู่ประมาณหนึ่งเพราะก็มีความเชื่อมั่น
ก็เผื่อไว้แล้วกันเนาะ
อ่าใช่ก็เผื่อไว้จะได้แบบถ้าเผื่อ อี ที เอช มันมันไม่ขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบเออมียังมีตัวอื่นอยู่โอเคเราเกริ่นๆมาขนาดนี้ละ วันนี้เราจะมาพูดอะไรเรื่องอะไรครับเชฟเจมส์
อ่า เรื่องของ Solana แล้วกันครับ น่าจะเป็นตัวที่น่าเราน่าจะยังไม่เคยพูดถึงแบบ
อ่า Solana
จริงๆจังด้วยซ้ำเนาะอะไรเกี่ยวกับ Solana ใช่ไหม
ยัง
มีแต่ตอนนั้นมีคุยเรื่อง
อืม
Parallelized Execution เนาะแต่ว่ามันก็รวมเนาะ
อืม ใช่
Monad Solana Sei Sui Aptos อะไรก็ว่าไป
อา อืม
แต่วันนี้ก็เราจะมาเจาะ Solana Ecosystem หน่อย แต่ว่าไม่ใช่ในทางเทคนิคนะครับ ไม่
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ใน Parallel Execution นะ แต่ว่าเป็นตัวที่น่าสนใจแล้วกันบน Solana ที่แบบว่า
อา
เขาก็มาเล่นตาม narrative แหละ
อืม
อืม แล้วก็เราคิดว่าแบบ เอ๊ะ มันอาจจะมีเซอร์ไพรส์เหมือนอะไรนะ Jito หรือแบบอะไรนะไอ้
อืม
Jupiter หรืออะไรนี้ก็ได้เนาะก็เป็นไปได้
อืม
ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ
อา
วันนี้ก็พี่หยอมาเสิร์ฟเลยคืออะไรนะพี่ Sol Restaking
SOLAYER อ่าใช่เป็น Sol เป็น
SOLAYER
Sol restaking เนาะแล้วก็ชื่อแพลตฟอร์มว่า SOLAYER โอเคเดี๋ยวผมแชร์จอเลยดีกว่านะครับ
แป๊บหนึ่ง แบบ มันละ
อะฮะอันนี้เห็นจอไหม
ถามว่าถ้าถ้า
อืม
โอ้โหสำหรับผมมันก็ไม่ค่อย make sense ขนาดนั้นนะแต่ว่า
อา
เราก็ต้อง follow the money ใช่ไหมถ้ามันมี money อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เดี๋ยวเรา discuss กันเรื่องตอนหลังแล้วกันอ่าตอนนี้เราเกริ่นๆก่อนว่า
มา
Sol restaking มันคืออะไร
ได้ครับ
คืออันนี้ผมอธิบายก่อนว่าการอ่าผมผมพูดย้อนกลับไปถึงตัวต้นกำเนิด restaking ก่อนเลยแล้วกันคือเหมือนไอเดียเนี่ยมันก็มาจากตัว EigenLayer แล้วกันของฝั่ง Ethereum ที่เขาเหมือนพยายามจะเอา Ethereum กลับมา restake อีกทีหนึ่งก็คือเหมือนเรา stake ตัว native เอ่อ currency ของ blockchain นั้นๆไปแล้วเงี้ยเราหยิบ asset นั้นน่ะมา restake หรือเอามา stake อีกรอบหนึ่งเพื่อรับผลตอบแทนที่มากขึ้น
ครับ อือฮึ
หมายความว่าเราจะได้ทั้ง yield จากการ emission ของ blockchain นั้นๆ กับ yield จากการที่เราไปเป็นเหมือนเป็นเอ่อเหมือนเราไป secure ระบบให้คนอื่นอะเหมือนเราอารมณ์เหมือนเราขายความปลอดภัยให้ blockchain อื่นๆ
ครับ
ซึ่งตัว SOLAYER เนี่ยก็ทำคล้ายๆกับ EigenLayer เลยคือแต่แค่เปลี่ยนจาก E T การใช้ Ethereum อะเป็นการใช้ Solana มา restaking แทน
ครับ
อาซึ่งก็ง่ายๆเลยครับคือหลักการทำงานผมมองว่าคล้ายๆกับ EigenLayer เลยก็คือ user เนี่ยเราเอาเหรียญ Sol หรือว่าเหรียญ แอล เอส ที ที่เป็น แอล เอส ที บน Solana เนาะอาจจะเป็น Jupiter Sol หรือว่า Sanctum อะไรพวกเนี้ยไอ้ที่มันเป็น Infinity อะหรือว่าแบบพวกเอ่ออะไรที่มันเป็นแบบ
อือฮึ ครับ
Liquid Staking อะคือ Liquid L แอล เอส ที อะของ Solana มันอาจจะมีเยอะมีหลายตัวนะเราก็สามารถเอามา restake ได้เดี๋ยวผมเปิดเว็บให้ดูแล้วกันว่ามันประมาณไหนเนาะ
ครับผม
เอ่อ จริง ๆ ผมก็ยังไม่ได้ไปทำเนาะ เพราะว่า เอ่อ มันเต็มก่อน ผมตื่นมามันก็คือเต็มแล้ว แต่ว่าก็คิดว่ามันน่าจะค่อย ๆ เปิดทยอย ค่อย ๆ อ่า raise cap ขึ้นไปแล้วกัน เพราะว่ามันยัง ตอนนี้มันยัง cap แค่ ยี่สิบห้า ล้านอยู่ ใช่
โซใช่ไหม
ไหม
หรือดอนพี่
เดี๋ยวนะ
น่าจะยี่ห้าล้านใช่ไหม
เอ่อ โซ น่า น่าจะเป็น เอ๊ย น่าจะเป็นดอลนะ เดี๋ยวขอดูก่อน จำ password ไม่ได้ว่ะ
ถ้าเป็นดอนมันจะงงๆหน่อยเพราะว่า
ดูก่อนนะ
คน deposit โซเข้าไป
เออ น่าจะเป็น โซ โอ้โฮ มันให้ไอ้นี่ด้วยว่ะ ตรงนี้มันเป็นดอล
ต้องจอยแล้วแหละพี่เอาแบบนี้
เอาเป็นว่าตอนนี้ แป๊บหนึ่งนะ ตึ๊ด ๆ ๆ ๆ จริง ๆพี่จำ
คอนเซปต์คือผมว่าเราเราน่าจะเคยพูดไปแล้วเนาะในตัวของ
อืม
restaking แล้วก็ Eigenlayer อะ
อืม
basically คือแบบเดียวกันเลยแล้วกันแบบหมายถึง overall idea เนาะก็คือ
อืม ใช่
Sol เป็น proof of stake ใช่ไหมอ่าแต่มันก็จะมีอะไร proof of history อะไรของมันแต่ว่าแบบ basic หลักๆ main idea ของการทำ re restaking คือแบบมันเอา proof of stake ของ Sol อะเหมือนเอา Sol มา restake อีกเพื่อ secure เพื่อ secure แบบเหมือนเหมือนเป็น secure หลักประกันอะให้เพื่อเพื่อเป็นหลักประกันแต่ว่าคนอยากจะมาสร้างอะไรต่างๆอ่า on top อะไรเงี้ยเหมือนที่พี่มหาชัยพูดในตอนไอตอน เอ บี เอส ใช่ไหมที่แบบขายประกันอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่ใช่มันก็มี stake อยู่ตรงนั้น
มันน่าจะนับเป็นดอลว่ะ อันนี้มันเขียนว่าเป็น ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ แต่โอเค let's say ว่า
อื ม
เรา let's say ว่าโอเค ตอนนี้มัน cap มันเต็มก่อนแล้วกัน อาจจะแบบไม่มีตัวเลข
ครับครับ
exactly ว่ามันตอนนี้มัน cap เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าตอนนี้มันยังอยู่ใน stage ที่ว่าเหมือนอารมณ์คล้ายๆ Eigenlayer ที่แบบ เอ่อ เหมือนช่วงแรกๆที่เขาเหมือนต้องลอง test ระบบก่อน เหมือน
อ่า
ต้องให้เริ่มฝากน้อยๆก่อน เข้าไปแบบเหมือนลองก่อน โอเคไหมว่าระบบมันใช้ได้ไหม
ครับผม
มัน
ก็คือ early มากๆแหละเหมือนตอน Eigen ประมาณปีหนึ่งปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มัน ใช่ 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 อย่างตัว Asset เนี่ยเห็นเปล่า ตอนเนี้ยเขาบอกว่ามีคนที่เข้าไป stake แค่ แปดร้อย กว่าคนเอง เพราะว่าแบบเขามันอาจจะด้วยความที่ว่า
ครับ
cap มันมันค่อนข้างไม่เยอะมากนะ มัน ยี่สิบ ล้าน
อืม
ดอลลาร์ แล้วก็แบบเต็มภายใน
ครับผม
สี่สิบห้า นาทีเลย อย่างตัว Asset ที่เขารับฝากเหมือนผมจะเห็นมี Jito Sol มี M Sol B Sol Infinity เนาะ ซึ่งก็อืมยังไม่ Asset ฝากยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่คิดว่าในอนาคตเขาก็อาจจะค่อยๆ add เพิ่มเข้าไปได้
ครับ
ใช่ ก็
ทีมนี่พี่พี่อยู่พอรู้ไหมว่าทีมไหนทำแบบว่าเท่าที่ผมไปดูแบบมันเป็น
แต่อืม
close
ใช่
relationship กับ Solana Foundation อยู่พอสมควร
อืม เหมือนดู ๆ หาไม่เจอว่ะ แบบเหมือนมันไม่มี มันไม่มีบอก แล้วก็เหมือนจำนวน raise fund อะไรอย่างเงี้ย ก็หาไม่เจอเหมือนกัน ไม่รู้ว่า raise fund ได้หรือเปล่า
พี่พี่
ใช่
SOLAYER
เดี๋ยว
มีตรง เนี่ยพี่ following อ่ะพี่มันเป็นอ่า
แป๊บหนึ่งนะ ตรงไหนนะ
มันจะมี Solana Hub ใช่ไหมฮะไปดูว่ามัน follow ใครเลยมันจะมี Jason
เนี่ยนะ อ๋อ
แบบว่าเห็น
Hub Sol อันนี้น่าจะเป็น แอล เอส ดี หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะแบบ Solana Hub อะไรเงี้ยเป็นแบบพวก Jupiter ก็ไป for ไปอะไร
SOLAYER อา เนี่ยเนี่ยมี อา อา
แต่ว่าส่วนมากก็น่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละพี่แบบว่า
โอเคก็ Let's อืม
เป็นทีมที่แบบหมายถึงก็ต้อง believe in Sol อ่ะใช่ไหมล่ะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ได้จะทำเหมือนมันต้องมี conviction กับ Sol พอสมควรด้วย
อืม
เพื่อจะทำอะไรนี้ออกมาเนาะ
ใช่ แต่ แต่จริง ๆ อะ คือมันมีความ เอ่อ งงงวยอยู่นิดหนึ่ง คือปกติอย่างของ EigenLayer อะมันจะมีการที่เราเอา เราการ ร เขาเรียกว่าอะไร เราเป็น native staker เนาะ ก็คือเราเป็น validator
ครับ
บน network นั้นเลย แล้วเราก็เอา เขาเรียกว่าอะไร เราก็สร้าง EigenPod เพื่อเราก็จะได้ restake โดยตรง แต่ของไอ้ SOLAYER อะมันอาจจะทำไม่ได้ เราอาจจะต้องเป็นการแบบส่ง SOL ไปแทน อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะให้ SSOL มา
ครับ
แล้วเราก็เอา SSOL ไป restake อีกทีหนึ่ง อะไรทำนองเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยผมแอบคิดว่ามันน่าจะมีความไม่คล้ายกันอยู่เล็กน้อย แต่ว่า เอ่อก็มันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วกัน
อืม
เพราะผมคิดว่าคนที่จะรัน รัน node ของ Solana เนี่ยเป็น Validator เนี่ย มันอาจจะต้องใช้เงินค่อนข้างสูง หมายความว่า
อืม
ไม่ ไม่ ไม่ได้ในเชิงที่เป็นจำนวน stake นะ แต่เป็นในเชิงของฮาร์ดแวร์ที่เอามารัน
Hardware requirement เนาะ
ใช่ เพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็น network ที่ค่อนข้างจะใช้ฮาร์ดแวร์ requirement เยอะ
ครับ
ใช่ มันไม่เหมือนกับพวก Ethereum หรือว่าพวก เอ่อ Chain Block blockchain ที่มันแบบใช้ ใช้แบบเหมือนฮาร์ดแวร์ไม่เยอะ อะไรอย่างเงี้ย คือมันใช้เยอะกว่าน่าจะเป็น
ครับ
สิบ เท่าเลยอะ ซึ่งก็คิดว่าตรงเนี้ยผมมองว่าส่วนตัวนะ ถ้า ถ้าจะ restake จริง ๆ แล้วเราต้องใช้ฮาร์ดแวร์เดียวกับกันน่ะไป restake หรืออะไรทำนองเนี้ย
อา
มันอาจจะแบบหนักนิดหนึ่ง หมายถึงถ้า ถ้าสมมุติเรา
ครับ
restake เราทำแบบ EigenPod หรืออะไรทำนองเนี้ย หมายความว่าแบบ
ครับ ๆ ๆ
เรา ฮาร์ดแวร์มันอาจจะต้องยิ่งเพิ่มเข้าไปอีก แต่ถ้าสมมุติ
แบบเป็น Solo Staker อะ ใช่ไหม ถ้าเราอยากจะเปิด EigenPod ของเราเองใน ใน ในมุมมองของไอ้
ใช่
SOLAYER เนี่ย
ใช่ มันอาจจะหนักเกิน อันนี้ในมุมมองผมนะ
ครับ
มันก็เลยแบบอาจจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบ Delegate Sol มากกว่า เหมือนอารมณ์คล้าย
ครับ ๆ
ๆ แบบเรา restake ไปโดยตรง เงี้ย แล้วเราก็ Delegate power ไปให้เขา อย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยเห็นไหมเราก็ restake ไปปุ๊บเขาก็ให้มาเป็นเหมือน
ครับ
asset แล้วเราก็ปึ๊ด เนี่ย
อา
Delegate ไปเลย เหมือนมี Operator แยก แยก ๆ ไปเลย แล้วก็แบบเหมือน
ครับ
Operator นั้นก็เข้าไป secure ระบบอีกทีหนึ่ง อาจจะเป็นพวก
ครับผม
Bridge Oracle ที่แบบ เอ่อ ที่เขาต้องการความ secure แล้วกัน
ครับ
โดย อาจจะต้องเป็นฝั่ง Sol Maxi นิดหนึ่ง หมาย หมายถึงแบบคือ
อา
หมายถึงอาจจะต้องเป็น Infra ฝั่ง Sol อะ
ครับ ๆ
เพราะว่า เพราะว่าคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ถ้า ถ้า ถ้าพูดตามตรงอะ คือถ้าแบบคนที่เป็น Sol Ally จริง ๆ อะ แบบที่เขาเชื่อมั่นใน Sol ว่า เออ Solana แม่งคือ super super อะไรอะ Token แล้วกัน เหรียญที่แม่งแบบ
ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ เฮ้ย
เออ นั่นแหละ เขาก็ต้อง เขาก็ต้อง align ไปกับตัวเหรียญ Sol นึกออกไหม
ครับ
การที่เขาจะ อ่า สมมุติ Let's say ว่าถ้าเราเป็น อี ที Maxi อะ เราก็ไม่อยากจะไปยืม ส ความ secure มาจาก Sol restaking อยู่แล้ว
แน่นอน
ถ้าเราเป็น Sol Maxi เราก็ต้องแบบ เฮ้ย ทำไมเราต้องแบบ
กุมขมับเลยอะ
ทำไมเราต้องไปยืม เออ ทำไมเราต้องไปยืม ซี ความ secure มาจาก Ethereum วะ นึกออกเปล่ามันมันอาจจะไม่ค่อย
ครับ
make sense ไง นึกออกเปล่า ก็เลยผมคิดว่ามันอาจจะมี market ของมันอยู่ แต่ถามว่ามันจะใหญ่หรือมันจะอะไรขนาดนั้นไหม อันเนี้ยจริง ๆ แอบตอบยากนิดหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ Sol มันก็ ในมุมมองผม ผมว่า Sol มันกำลังเริ่ม build ecosystem มันยังไม่ได้แบบมี ecosystem ที่เยอะ หรือว่ามี DApp ที่เยอะมากเหมือนบน Ethereum แล้วกัน เออ
ครับๆ
ใน ในมุมนั้น
ไอ้เนี่ยผม ไอ้ผมเห็นตรงนี้อะพี่แบบ โอเค เนี่ยมันจะมี delegation manager ใช่ไหมแล้วก็จะมีไอ้
อืม ใช่
restaking pool manager อะไรเงี้ย ซึ่งแบบ อ่า ถ้ามองในมุมมองของมัน มันก็ไม่ใช่แบบว่าเปิดให้ทุกคนมาทำได้ทั้งหมดใช่ไหมมันอาจจะต้องเป็นแบบ
อืม
คือคนที่ run node Sol อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีไม่เยอะใช่ไหมมันโอเค อาจจะเป็น proof of proof of stake จริง ๆ แต่ว่าเวลา
อืม
chain มัน halt มันอะไรอย่างเงี้ย get ไหมแบบเหมือน decision มันก็ไม่ได้มาจาก
อืม
ไม่ได้มาจากทุกคนใน chain ด้วยซ้ำอะ get ไหม
อืม
เหมือนแบบ
เข้าใจ
power มันก็กระจุกกระจุกกันอยู่ แล้วไอ้คนที่ทำตัว delegation หรืออะไรพวกนี้มันก็น่าจะเป็นพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมองมองในมุมมองคือแบบมันก็ไม่ได้ มันไม่ มันไม่ค่อย make sense แล้วกันสำหรับผมอะถ้ามองในมุมมองแบบของการ
อืม
restaking อะใช่ไหมแบบ
อืม
แล้วเอาเอาไป restake ทำไมวะแบบ <chuckles> แบบว่า SOL SOL มันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ decentralized อะไรขนาดนั้นใช่ไหมมันก็
โอเค
แต่ว่าก็พอเข้าใจเกมที่เขาจะเล่นแหละใช่ไหมแบบว่า
อืม
let's say เขาก็อยากมีของสำหรับของเขาบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เออซึ่งไอ้พวก Sol มันรู้วิธีการเล่นเกมด้วยไง
อืม
อ่ารู้วิธีการเล่นเกมรู้
เข้าใจ
narrative แล้วกูจะจับอะไรได้บ้างกูจะหาเงินทำเงินยังไง
ครับ
อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่น่าเล่นแล้วกันในในมุมมองของตลาดทุนเนาะแต่ว่าในมุมมองของ tech ของอะไรอย่างเงี้ยแบบผมมองว่ามันไม่ make sense อะแบบเออเราจะไปยืม
อืม
security จาก Sol ทำไมวะแบบ chain ยัง halt อยู่เลยอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ อันนี้ผมเห็นด้วยเลย คือ ถ้า ถ้าพูดตามตรงอะ คือ Chain ของ Sol อะ มันไม่ได้มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันยังไม่ได้มีความเสถียรเหมือน Ethereum แล้วกัน
อา
เพราะฉะนั้นน่ะ การที่เรายืม asset ที่ไม่ได้มีความเสถียรอะ ผมมองว่า ไอ้ ไอ้ network ที่มันยืมความ secure ไปอะ มันก็จะไม่เสถียรตามไปด้วย
<chuckles>
นึกออกเปล่า
ใช่ ๆ ๆ
ถ้า ถ้าในมุมของแบบ ความ sustain ของระบบอะนะ ความ
ใช่
เสถียรของระบบอะ มันอาจจะไม่ได้ดีมากเหมือนเรายืม อี ที อี ที มันค่อนข้างจะ Almost immutable แล้วกัน ก็เกือบ ๆที่จะไร้เทียมทานแล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่ามันก็อาจจะมีจุดเล็ก ๆ น้อย ๆ แหละ อันนี้มันก็อาจจะต้อง discuss กันอีกทีหนึ่ง เหมือนผมรู้สึกว่า Restake Bitcoin ก็ยังดู เอ่อ ยังดู make sense กว่า กว่า Sol เลยนะเอาจริงๆ
ใช่
มุมมองผมนะ ถึง ถึงแม้บิตคอยน์มันอาจจะไม่ได้มีฟังก์ชันที่แบบให้มัน ท เหมาะกับการทำ restaking แต่ถ้า ถ้าเรามองในเรื่องของ network หรืออะไรก็แล้วแต่ หรืออะไรเงี้ย การยืม
ก็คือ
ของบิตคอยน์มันยังดูแบบ
เหมือน
เออ network ของบิตคอยน์มันแข็งแกร่งอะ นึกออกเปล่า
ใช่ในเรื่องของบิตคอยแข็งแกร่งแล้วก็ตัวของบิตคอยมันก็ถึงราคาหรืออะไรมันก็ค่อนข้าง stable กว่าอะไรเงี้ยว่าแบบว่า
ใช่
ในมุมมองผมคือแบบเวลา let's say แม่งถ้าเอาเอาบิตคอยมา restake อย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
อย่างนั้นมันก็ต้องใช้ capital ในจำนวนที่สูงขึ้นอยู่อะไรเงี้ย
อืม
หมายถึงแบบถ้า as a whole network มันใหญ่นะ
อืม
แต่ว่ามันมันก็ไม่ได้เอา as a whole network มามา restake หรอกถูกไหมล่ะ
อืม
แต่แบบมันก็แค่ make sense ก่อน Solana จริงมันผมให้ผมให้ประมาณกันเลยนะแบบ
ใช่
Bitcoin restaking กับ Solana restaking แบบว่าอ่าคือเราต้องเข้าใจสองหมวกแล้วกัน คือ Ethereum ที่เขาทำ restaking เขาทำอะไรเขามองถึงแบบ tech ไงเห็นไหม
อืม
ใช่เขามองถึงแบบเฮ้ย tech เป็น infra เป็น future of finance แบบ tech focus แต่ว่าถ้าแบบอ่าเราเริ่มเห็นฝั่ง Sol ฝั่ง Bitcoin มาทำแล้วแบบ ก็เห็นเลยว่ามันจะมา cash grab อ่ะ จะมาเอาตังค์อ่ะเออง่ายๆเลยเออทีนี้มันก็จะมีมีสองหมวกให้เลือกใช่ไหมอ่ะเราจะเลือกทั้งสองหมวกก็ได้หรือว่าใช่ไหมหรือว่าถ้าเราชอบเออเราก็เข้าใจว่ามันเป็นตลาดทุนอ่ะเราไปเลือกหมวกมัน
อืม
cash grab เราก็ต้อง grab ให้ทันทุกมันอะไรเงี้ยคือถ้าแบบ grab ไม่ทันเราอาจจะเป็น exit liquidity ได้พอพอ get ภาพใช่ไหมแต่ว่าเออ
ใช่
Ethereum Maxi Ethereum Developer แบบคนที่แบบ dedicate จริงๆเขาแบบเป็น tech nerd อะไรเขาต้องการที่จะสร้างแบบ impact ต้องการที่จะสร้าง infra อะไรจริงๆอ่ะ
อาเก็ต
นั่นแหละ
คือเหมือนผมเห็นแบบมันมี ซี ที คนหนึ่งอะบอกประมาณว่าแบบเหมือนไอ้ตัว มัน มันจะไล่เลยอะว่าแบบ Eigen Re EigenLayer เนี่ยทำ research มา แล้วก็เขาทำ restaking ใช่เปล่า ปุ๊บ
ครับ
แล้วมันก็จะมี คนที่แบบมาก๊อป อ่า Let's say คนก๊อปก็
เนี่ย
หนึ่ง อะ Karlach ก๊อปแน่นอน ไอ้ Karlach เนาะ แต่ Karlach ก็ยังดูแบบ โอเค มันยังอยู่ มันยังดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยแล้วกัน เออ ถึงมันจะก๊อปถึงมันจะอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
มันก็ยังแบบดู ดูไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น แล้วก็มี Symbiotic ที่มีข่าวกับพวก เอ่อ ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ที่ Paradigm ไอ้เนี่ย
พาราดามอ่า
ที่ ที่เหมือนแบบเขาจะ fund พวก restaking project อ่า
ครับ
อ่า ใช่ไหม ก็ที่เขา co กับ Lido แล้วก็แบบเหมือน เขาเรียกอะไร secretly fund อะ คือแบบอาจจะ
อ่า
ลงทุนแบบเงียบ ๆ อาจจะ project อาจจะยังเป็น stealth อยู่ แต่แบบมีข่าวหลุดออกมาว่าแบบเหมือนมันได้เป็น project restaking ที่ back ด้วย Paradigm แต่ว่า เอ่อ ตัว detail อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ อ ตอนนี้อาจจะต้องรอดูก่อน แล้วก็ มีอะไรอีกอะ ก็มี SOLAYER มี BounceBit มี เอ่อ Babylon อะไรเงี้ย ที่แบบเหมือนเขาก็พยายามจะมา Cash Grab เหมือนกัน
ครับ
ก็ง่าย ๆ เลยก็คือ เอ่อ เรียกว่ายังไง คือเขาอาจจะไม่ได้ก๊อบทั้งหมดหรอก แต่คือบางทีเหมือนก็ก๊อบไอเดียแล้วกัน
ครับ
เหมือนเห็นว่าแบบ เออ เฮ้ย อันนี้แม่ง work ว่ะ เขาก็ เขาก็แบบเหมือน pivot มาทำ หรืออะไรทำนองเนี้ย
ใช่
เออ ซึ่งมันก็ถามว่ามันเป็นอะไรที่ดีไหมที่มันมีคู่แข่ง จริง ๆ ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะ
ดี
แต่แบบถามว่า เราก็ต้องรู้ว่าเรากำลังเล่นกับอะไรอยู่ นึกออกไหมคือแบบเราก็
ใช่
การที่เราไปลงทุนกับตัวที่มันอาจจะเป็นเหมือน tier รอง ๆ ที่อาจจะไม่ได้แบบ เป็นคนที่ทำ well research มา อะไรอย่างเงี้ย การที่เขาทำระบบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้
อือฮึ
secure ขนาดนั้นหรือเปล่า อันนี้ทุกคนอาจจะต้องไปลองดู
ครับ
เพราะฉะนั้นแบบเวลาเล่น
ครับ
เอ่อ อะไรพวกเนี้ย อาจจะต้องแบบพิจารณาด้วยว่าแบบ เออ เราเอาเงินที่เสียได้ดีกว่าไหม ขนาด EigenLayer ตอนแรก ๆ ผมยังกลัวเลยนะ พูดจริง ๆ แบบผมยังค่อย
เออ
ๆ ฝากอะ เอา เอาจริงๆผม
ผมจำได้ ผมจำได้ พี่อยู่แบบ เฮ้ย
ใช่
กลัว
ใช่ ผมทำ EigenLayer ผมว่าผมทำ well research มาก ๆ เลยนะ แบบผม research เยอะมาก แต่ผมก็ยังกลัวอะ นึกออกเปล่า คือแบบ คือเหมือนเรา research เยอะเกิน แล้วเรารู้สึกแบบ <tsk> เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน เราก็ระแวงด้วย เพราะว่าเรารู้ว่าแบบ เออ ระบบมันมีความเสี่ยงเยอะ มันมีหลายจุดที่แบบมันอาจจะเป็นช่องให้สามารถโจมตีได้ แต่แบบพอหลัง ๆ ผมรู้แล้วว่าแบบ เออ มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ผมก็ยัดเลย เออ ใช่ไหม มันก็เป็นอย่างงี้ไป แต่ว่า ก็เรียกว่ายังไงดี ก็อาจจะต้องพิจารณาตามความเสี่ยงที่เราพอรับได้แล้วกัน แล้วเราก็เลือกลงทุน
ครับ
เพราะว่าตัวนี้มันก็ยังใหม่ด้วย แล้วก็ยังอยู่ในช่วง Early แล้วกัน พอเราลงทุนอะไรในช่วง หรือว่าแบบ เขาเรียกอะไร เราลงทุนมีส่วนร่วมอะไรก็แล้วแต่ในช่วง Early เนี่ย Reward มันมักจะมากเสมอ
ครับ นั่นแหละ
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็รอจังหวะแล้วกัน แต่ว่าแนะนำว่าก็อย่าใส่เยอะ แล้วก็ hedge ไว้ อะไรอย่างเงี้ยครับ จะได้แบบไม่โดนความเสี่ยงเรื่องราคาด้วย
ครับ ก็
อะไรงี้
หมายถึง manage ความเสี่ยงของตัวเองเองแหละเนาะ เอาเองแล้วกันนะครับเพราะว่า
ใช่
อ่า มันอาจจะเห็นโอกาสนะแบบ เฮ้ย early มากๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ ก็เหมือนเดิมครับ คริปโตเนาะ
ใช่
อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ เราเห็นมาหลายๆเคสแล้วนะครับผม
ใช่
อืม
ก็เรียกว่าอย่าง
ประมาณนั้น
เรียกว่าเรามาบอกว่า โอเค มันมีอะไรที่น่าสนใจ แล้วน่าจะพอทำเงินได้
ครับผม
เหมือนเป็นโอกาสที่แบบ โอเค ให้ทุกคนพิจารณาแล้วกัน เออ เรียกว่าอย่างงั้นดีกว่า
อา ประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลย
น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ก็จริง ๆ เนื้อหามันยังไม่ค่อยเยอะเนาะ เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงแบบ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไร เพิ่ง เพิ่งออกมาจาก Stealth Mode แล้วก็เปิดให้
ครับ ครับ
Restake เลย ใช่ไหม ก็
เปิดปั๊บคือโซโซโบร
เลยยังไม่มีเยอะ
ซอยลาโนโบรก็คือชอบอยู่แล้วอะ
เออ
แบบเต็มอะ
ใช่
ฟิลแป๊บเดียว ฟิลแคปเลย
อาจจะมี Ansem อาจจะมี Ansem ออกมา shill หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดู ถ้า Ansem ออกมา shill มันอาจจะ Moon ก็ได้ ใครจะไปรู้
โหยดูทรงแล้วน่าจะชิลอยู่แล้วแบบเห็นชิลกันเยอะเลยแบบแทบจะทุกอย่างมันโซอะ
อืม ใช่ ใช่ ก็
นะครับ
รอดูนะ ประมาณนี้ครับ Boozy ไม่น่ามีอะไรแล้ว
นั่นแหละโอเคถ้างั้นก็วันนี้มาสั้นๆแล้วกันเพราะว่า
วันนี้ ยี่สิบกว่านาที
อ่า มันก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่เราเคยพูดไปแล้วแหละเนาะเรื่องของ restaking ก็สามารถไล่ย้อนไปดูได้นะครับ
อืม ครับ
ตัวของ EigenLayer เนาะ restaking แล้วก็เป็น เอ วี เอส ที่พี่พี่มหาชัยเข้ามาร่วมพูดคุยกับเรานะครับ
อืม
เนาะแล้วก็เดี๋ยวลงเลยแล้วกันเนาะพี่อยู่ปิดท้ายเลยแล้วกัน
ใช่ ใช่
แบบนี้ก็ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ SOLAYER เนาะตัว restaking บน Solana นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องปิดรายการเพียงเท่านี้แล้ว แล้วก็เหมือนเดิมส่งท้าย cryptocurrency มีความเสี่ยงสูงนะครับ ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและจำกัดความเสี่ยงก่อนการลงทุนนะครับกำไรวันนี้ไม่ได้การันตีกำไรในวันหน้าครับ นี่ก็แบบเป็นทางการเลยผลตอบแทนในวันนี้ไม่ได้เอ่อการันตีผลตอบแทนในอนาคตนะครับผมนะครับรายการ
<chuckles>
Roundup Podcast ครับก็เดี๋ยวเราก็มาพูดคุยกันอย่างนี้แหละแบบมีอะไรน่าสนใจน่าดูเอ่ออาจจะมีอัลฟานิดหน่อยแต่อาจแต่แต่ก็ไม่เยอะหรอกเพราะว่าอัลฟาส่วนมากเราให้ที่ Discord นะครับอ่าดีแลน Discord เออโอเคครับประมาณนะครับงั้นก็ไว้เจอกันครับ
เออ
อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้วพอดแคสต์ขอปิดเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Boozy